เล่าทิพย์ ตรงไหนวะ
กองทัพอากาศได้ทำการทดสอบการบินขึ้นลงของเครื่องบินขับไล่ Gripen C/D บนถนนหลวงเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ณ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ภารกิจสำเร็จสมบูรณ์แบบ วันนี้เวลา 10:40 น.เพื่อทดสอบสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ Gripen การ take off และการ landing บนถนนหลวงนั้น เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญของกองทัพอากาศทั่วโลก ในกรณีที่สนามบินถูกทำลายหรือไม่สามารถใช้งานได้ การทดสอบจัดขึ้นบนถนนเพชรเกษม หาดใหญ่รัตภูมิสายเก่า ใกล้กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พื้นที่หมู่ 1 ตำบลฉลุง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยมีประชาชนหลายพื้นที่ท่ามกลางความตื่นเต้นของประชาชนที่มาเฝ้ารับชมกันตั้งแต่ช่วงเช้า ในการซ้อมครั้งนี้มีการใช้เครื่องบิน Gripen ทั้งหมด 2 ลำ โดยลงจอดบนถนน 1 ลำ ส่วนอีกลำบินคุ้มกันทำการทดสอบ 3 รอบ โดยรอบแรกทำการบินโฉบในระยะต่ำเพื่อดูทัศนวิสัย รอบ 2 เป็นการบินลงบนถนนจริง ส่วนรอบที่ 3 เป็นการบินโชว์เพื่อให้ประชาชนและทหารได้ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกกับภารกิจสำคัญครั้งประวัติศาสตร์นี้ ภารกิจการบินขึ้นลงบนถนนหลวงของเครื่องบินขับไล่ Gripen สำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบและผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สามารถนำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัยบนถนน และมีการเติมน้ำมันและโหลดอาวุธเหมือนการปฏิบัติภารกิจทางทหาร หลังจากจบภารกิจมีการถ่ายรูปหมู่ครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างทหารอากาศกับชาวบ้านกลางถนนที่สร้างเป็นรันเวย์ฉุกเฉิน โดยมีฉากหลังเป็นเครื่องบิน Gripen บินโฉบเป็นฉากหลังอย่างสวยงาม เครื่องบินขับไล่ Gripen รุ่น Gripen C/D ของกองทัพอากาศไทยนั้นได้ลงจอดบนถนนหลวงหมายเลข 4287 ถนนเพชรเกษมเก่า บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรทุ่งตำเสาจังหวัดสงขลา ถือเป็นขีดความสามารถที่ Saab ได้ระบุไว้ว่าสามารถทำได้ และมีการทดสอบจริงในต่างประเทศ การบินขึ้นและลงจอดในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในการปรับสภาพส่วนกลางถนน ย้ายเสาไฟข้างถนนออก และจะมีการนำกลับเข้ามาติดตั้งใหม่ มีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ต้องการรับชม โดย Saab ระบุว่า Gripen มีความสามารถในการบินขึ้นลงจอดระยะสั้น หรือ Short Take Off and Landing หรือ STOL โดยใช้ถนนหลวงปกติที่มีความกว้างอย่างน้อย 16 เมตร และใช้ระยะบนถนนประมาณ 600 เมตร โดยทางหลวงหมายเลข 4287 มีความกว้างประมาณ 20 เมตร ซึ่งเป็นถนน 4 เลน และช่วงทางตรงนั้นมีความยาวก่อนถึงหัวโค้งแต่ละทิศประมาณ 4 กิโลเมตร การทดสอบบินขึ้นและลงจอดของ Gripen ถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทย กองทัพอากาศไทยยังมีข่าวลือว่าจะจัดซื้อ Gripen EF ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Gripen ในปีงบประมาณ 2568 นี้ หลังจากที่เข้าแข่งขัน โดยทั้งนี้กองทัพอากาศมีการตัดสินในการจัดซื้อ Gripen รุ่น EF ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Gripen หลังจากการเข้าแข่งขันกับ F-16 Block 70/72 ของบริษัท Lockheed Martin สหรัฐ ในช่วงนานาสาระ สตาร์ทอัพจากอเมริกัน Alef Aeronautics ได้ทำการทดสอบรถยนต์บินได้สำเร็จเป็นครั้งแรก จะล้ำขนาดไหนนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ Alef Aeronautics บริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยียานยนต์สัญชาติอเมริกัน ได้ประสบความสำเร็จในการทดสอบการบินเป็นครั้งแรกของ Alef Model A รถยนต์บินได้รุ่นเชิงพาณิชย์ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2025 ที่ผ่านมา โดยทดสอบบินขึ้นและลงแนวตั้ง หรือ Vertical Takeoff and Landing หรือ VTOL ในพื้นที่ทุ่งหญ้าใกล้เมืองซานตามาเทโอ รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา จิม ดูคอฟนี CEO ของบริษัท Alef Aeronautics ได้เปิดเผยผ่านโพสต์บนโลกโซเชียลว่าการทดสอบในครั้งนี้เป็นเที่ยวบินแรกของรถยนต์บินได้ที่ได้รับการบันทึกและยืนยัน โดยเป็นรถยนต์บินได้จริง ที่สามารถบินขึ้นและลงแนวตั้งได้โดยไม่ใช้สายยึดใดๆ ทั้งนี้เขายังได้ชี้แจงอีกว่าเหตุผลในการเผยแพร่วิดีโอดังกล่าวนี้ เพื่อเป็นการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญา และรับประกันถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค ก่อนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ Alef Model A ถูกออกแบบมาให้มีโครงสร้างเป็นรถยนต์ทั่วไป สามารถจอดในพื้นที่ในที่จอดรถทั่วไป และยังสามารถขับบนถนนได้อย่างปกติ และมีความสามารถในการบินด้วยระยะทางประมาณ 110 ไมล์ และขับขี่บนถนนได้ไกลถึง 200 ไมล์ ห้องโดยสารเป็นระบบกิมเบล เพื่อรักษาเสถียรภาพในการบิน พร้อมด้วยระบบ Elevon ที่ช่วยควบคุมการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง และแนวนอนได้ ทั้งนี้ทีมงานเลือกใช้การออกแบบที่เป็นแบบไร้ใบพัดเปลือย เพื่อลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ โดยมีเป้าหมายในการจัดส่งเครื่องบิน Alef Model A นี้ ให้กับลูกค้ารายแรกประมาณปี 2020 โดยตั้งราคาไว้ที่ประมาณ 300,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 10 ล้าน5แสนบาท โดยบริษัทอ้างว่า ปัจจุบันมีการสั่งจองล่วงหน้าแล้วมากถึง 400 คัน และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
แต่ต้องมีความรักในการสอนและดูแลเด็กๆให้ดีด้วยครับ
และนอกจากนี้นะคะ ยังมีอีกหลายอาชีพเลยค่ะที่ใฝ่ฝันกัน ขออภัยค่ะทุกคน คือแบบตอนเนี้ยเครื่องมันสตาร์ทแล้วมันก็เลยขำเอาใหม่นะ เรามาเริ่มกันใหม่ อาชีพที่ใฝ่ฝันค่ะ คือนักวิทยาศาสตร์